I am proud to be the first president ever to have joined you in person.
การกลับมาของทรัมป์กระทบแรงงานไทยแค่ไหน เมื่อโดนัลด์ ทรัมป์นะคะกลับมานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งนะคะ โลกทั้งใบต้องจับตามองแต่สิ่งที่ต้องลุ้นก็คือผลกระทบที่กำลังจะมาถึงแรงงานไทยและเศรษฐกิจบ้านเราค่ะ ภาษีนำเข้าสินค้าจะสูงขึ้นไหม แล้วตลาดแรงงานจะสะเทือนแค่ไหน วันนี้มีจะพาทุกคนไปเจาะลึกว่ายุคทรัมป์ 2.0 จะส่งผลกระทบอะไรกับแรงงานไทยและเศรษฐกิจบ้านเราบ้าง ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ เมื่อโดนัลด์ ทรัมป์กลับมาครองตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 หลังสาบานตนเข้ารับตำแหน่งจะมีผลกระทบอะไรบ้างกับแรงงานไทยและแรงงานโลกค่ะ
Thank you for never losing hope and never giving up.
จบไปสักพักนะคะกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ โดนัลด์ ทรัมป์ได้รับชัยชนะกลับมาครองอีกครั้งค่ะ แถมยังได้รับคะแนนท่วมท้นอย่าง Popular Vote สสและสวแบบแลนสไลด์กันเลยทีเดียวค่ะ สหรัฐถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะ และเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างมากค่ะ โดยการกลับมาของทรัมป์ 2.0 นะคะ จะส่งผลกระทบต่อโลกและประเทศไทยยังไงบ้าง มาดูกันต่อถึงนโยบายของทรัมป์นะคะ ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกและประเทศไทยค่ะ 1. เนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเนรเทศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะคะ ใครที่ไม่มีเอกสารลักลอบเข้าเมืองรอบนี้ทรัมป์จัดการแน่นอนค่ะ 2 นะคะ จัดการเงินเฟ้อและขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ ทรัมป์นะคะประกาศชัดว่าจะมีการยุติภาวะเงินเฟ้อตั้งแต่สมัยไบเดนค่ะ ทั้งที่ตอนนี้นะคะ ภาวะเงินเฟ้อก็ลดลงแล้ว ด้วยความที่ทรัมป์ไม่อินกับการลดภาวะโลกร้อนนะคะ ไม่ส่งเสริมพลังงานทางเลือก ตั้งแต่ตอนเป็นประธานาธิบดีครั้งที่แล้วค่ะ ครั้งนี้จึงมีนโยบายยกเลิกกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมอีกครั้งค่ะ ทรัมป์ต้องการช่วยเหลืออุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐให้ดีขึ้น และยังเคยพูดว่ารถยนต์ EV ของจีนจะเป็นตัวทำลายการจ้างงานค่ะ 3 นะคะ ยุติสงครามยูเครนและรัสเซียค่ะ ล่าสุดทรัมป์นะคะ มีการส่งตัวแทนระดับสูงเจรจากับผู้แทนรัสเซียที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งทำให้ยูเครนไม่พอใจแถมยังถือว่าเป็นการสร้างรอยร้าวลึกระหว่าง ยูเครนกับรัสเซียอีกด้วยค่ะ
Now not in a very good position.
เพราะยูเครนไม่ได้
You've allowed yourself to be
มีส่วนร่วมในการเจรจาครั้งนี้ค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทรัมป์ได้มีการเจรจาหารือทางโทรศัพท์กับทางปูตินของรัสเซีย และเซเลนสกี้ของยูเครนค่ะ แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ซึ่งการเจรจาล่าสุดนะคะ ปูตินออกปากชมทรัมป์เลยนะคะว่ามีความกล้าและทำถูกแล้วค่ะ พร้อมยืนยันว่ายูเครนจะมีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพอย่างแน่นอน เพื่อยุติสงครามในครั้งนี้แบบถาวรค่ะ 4 นะคะ เพิ่มภาษีสินค้านำเข้า ด้านเศรษฐกิจและการค้าก็ไม่น้อยหน้าค่ะ การเพิ่มภาษีนำเข้าโดยเฉพาะกับสินค้าจากจีนทำเอาเจ้าของธุรกิจนำเข้าเหนื่อยไม่น้อยค่ะ หรือว่านี่จะเป็นการประกาศสงครามการค้าแบบเต็มตัว อย่างที่ได้พูดถึงนโยบายของทรัมป์นะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทย ประเทศไทยเรานะคะ เกินดุลการค้าและการส่งออกมากกว่าการนำเข้าค่ะ หากสหรัฐขึ้นภาษีนำเข้างานก็เข้าเราเหมือนกันค่ะในเรื่องของการลงทุนนะคะ การขึ้นภาษีสินค้าโดยเฉพาะสินค้าจากจีน บริษัทต่างๆอาจจะต้องย้ายฐานการผลิตในอนาคต เป็นไปได้ว่าการลงทุนในประเทศอาเซียนก็มีมากขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสเพิ่มงานให้กับคนไทย แต่เราเองก็มีคู่แข่งไม่น้อยนะคะ อย่างเช่นอินโดนีเซีย เวียดนาม คงต้องงัดศักยภาพและกลยุทธ์มาสู้กันมากขึ้นค่ะ เมื่อการส่งออกมีผลกระทบนะคะ มันจะส่งผลต่อแรงงานไทยยังไงบ้าง แรงงานปกติไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะแรงงานไทยไม่ได้เข้าไปทำงานเป็นหลักในสหรัฐค่ะ แต่แรงงานที่มีทักษะสูงของเรานะคะ ที่เคยไปทำงานในสหรัฐก่อนหน้านี้อาจจะลำบากขึ้นค่ะ การจ้างคนต่างชาติของสหรัฐจะไม่มากเท่าเมื่อก่อนค่ะ ส่วนประเทศไทยเรานะคะ บริษัทส่งออกอาจจะได้รับผลกระทบเรื่องยอดขาย เนื่องจากการขึ้นภาษีสินค้านำเข้านะคะ ส่งผลต่อราคาและการเลือกซื้อเลือกใช้มากขึ้นค่ะ เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างนะคะ คือการยุติเงินช่วยเหลือต่างประเทศ จะทำให้หน่วยงานของเขานะคะ ที่เคยจ้างแรงงานท้องถิ่นในประเทศต่างๆ รวมถึงทั้งในบ้านเราต้องยุติลงค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคนของเราบางกลุ่มนะคะ ที่ทำงานให้กับหน่วยงานที่โดนยุติเงินช่วยเหลือทั้งหมดค่ะ นี่จะเป็นเรื่องใหม่และยังไม่มีตัวเลขออกมาเป็นทางการนะคะ คงต้องเกาะติดเรื่องนี้กันต่อไปค่ะสำหรับแรงงานที่ได้รับผลกระทบนะคะ ไม่ว่าจะทำงานที่สหรัฐหรือทำงานให้กับหน่วยงานสหรัฐ อาจจะต้องมองหาทางเลือกใหม่นะคะ เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงไว้บ้าง ถึงยังไม่มีผลกระทบมากนักนะคะ แต่การเตรียมพร้อมเช่นการเพิ่มทักษะความรู้รอบด้านมากขึ้น ก็จะเป็นข้อได้เปรียบค่ะ ส่วนด้านของผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกของไทยนะคะ เมื่อภาษีนำเข้าสหรัฐเพิ่มขึ้น เท่ากับราคาของก็จะแพงขึ้นค่ะ อาจจะส่งผลต่อยอดขาย คงต้องมองหาตลาดอื่นเพิ่มเติมเพื่อกระจายสินค้าออกไปยังประเทศต่างๆค่ะ สุดท้ายแล้วทรัมป์จะสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือความสะเทือนไปทั่วโลกมากน้อยแค่ไหนติดตามกันต่อไปค่ะ ส่วนใครที่กำลังหางานหรืออยากเปลี่ยนงานนะคะ jobbkk มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่ง สนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ใครไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ